ครับเมื่อสักครู่นี้ก็คลิปหนึ่งที่เป็นหลักการไปด้วยนะครับ แต่ทีนี้ครับจะให้เพื่อความชัดเจนนะครับ การลุกติดของการมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ลืมปิดฝาน้ำมันหรือมีการรั่วไหลนะครับ เกิดประกายไฟนะครับ ถ้าเราเอาน้ำไปสาดนะครับ ดังที่คลิปในโซเชียลมีเดีย มันก็จะไม่ดับนะครับ จะดับเฉพาะข้างนอกที่น้ำไหลทิ้งไปนะครับแต่ส่วนที่ว่าอยู่ในถังนะครับ ถ้าเกิดเราเติมน้ำไปเรื่อยๆจนเต็มเนี่ย น้ำนะครับ มีแต่กฎคุณสมบัตินะครับ น้ำหมด มันหนักกว่า น้ำเนี่ยจะหนักกว่าน้ำมันนะครับ เมื่อเติมน้ำลงไปเต็ม นะครับ เกิดการลุกติดนะครับ เมื่อน้ำนะครับ ดันน้ำมันขึ้นมาถ้าเกิดเอาน้ำไปเทใส่เทใส่หวังจะให้ดับมันไม่ดับนะครับ มันจะล้นออกมาครับ ให้เราใช้วิธีการนะครับ หาแป้งฝุ่นนะครับ ที่ตรงไหนก็น่าจะมีเนาะมาใช้ในการดับนะครับ เมื่อเทแป้งฝุ่นลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้ผ้านะครับลูบนะครับ แป้งฝุ่นจะเป็นตัวดูดซับไอน้ำมันนะครับดูดน้ำมันที่มันไหลออกมานะครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับลูบเพื่อทำให้ขับอากาศนะครับ ก็จะทำให้ไฟมอดดับลงได้นะครับ อย่างในคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดเราเติมน้ำไปนะครับ แล้วปล่อยให้มันล้นออกมานะครับ จะดับไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแล้ว นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ เราทำให้มันอับอากาศเพียงแค่หาอะไรไปปิดไว้ เพื่อที่จะทำให้เกิดไม่ครบองค์ประกอบของไฟนะครับ ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยความปรารถนาจากมอดไฟชัยภูมิครับ